เรียกว่าอะไรยายเข่งนะ
ตะเข่งใส่ลำกอง
ใส่ลองกองเนาะ
ใช่
ใบจักบาทนะขายกันอยู่
ใบละสองร้อย
สองร้อยเนาะ ตอนนี้มันได้ครึ่งทางหรือหรือหรือจะเสร็จแล้วอันนี้ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้
ยัง
ยังเนาะโอ้นี่ยายเหลาเองเหรอเนี่ย
เหลาเอง
โอ้นี่กว่าจะ
ทำเอง
กว่าจะได้ขนาดนี้มันเหลากันมือมือ ถลอกปอกเปิกกันเลยยาย อันนี้คืออันนี้คือเพิ่งเหลาใหม่เนาะ
ไม่
ใหม่ๆยังออกเขียวเนาะ เอาเขียวนี่นี่ก็คือ
มันแห้งแล้ว
แห้งแล้วอ๋อ เมื่อกี้ตรงเขียว อาชีพจักสาน ใบสองร้อย
ถ้ามีไม้ก็ได้หลายใบ
วันหนึ่งยายได้กี่ใบอ่ะ
เจ็ดแปดใบลูก
วายวันหนึ่งน่ะ
จ้า
อุ้ย
มีไม้แล้วนะ
โอเคโอเคถ้ามีไม้เดี๋ยว อู้เจ็ดแปดใบเลยยาย ใบละสองร้อยแข็งแรงแล้วเนี่ย ก็คืออยู่ที่ อำเภอลับแลไอ้นี่ก็คือเข่งใส่ผลไม้นะยายเนาะ
ใช่
แล้วเวลาทำเสร็จเนี่ย ยายยายเดี๋ยวอายุสักปียาย
หกสิบห้า
โอ้ยังแข็งแรงเลย อันนี้เพื่อนๆดูนะว่ามันมันมันทั้งลำอ่ะเนาะนี่ยายทั้งลำเนี่ยถามว่ายาวขนาดไหนอ่ะ อันนี้ยายลองม้วนให้ดูหน่อยสิตอนที่ม้วนเนี่ยม้วนม้วนยังไงอ่ะ โอ้โหม้วนยากไหม
ไม่ยาก
เออดูขั้นตอนม้วนของยายเนี่ยยายก็ม้วนมันยาวอย่างนี้ยายม้วนไงจับไปทีละคู่ อ้าวยายก็จะสอดอย่างนี้ โอเคโอเคสอดเข้าไป ถ่ายสวยงามสวยงาม ดู กล้วยกล้วยนี่ของยายด้วยใช่ไหม
นู่นบ้านนู่น
บ้านหลังนู้นเหรอโอ้เขาทำ สวยงาม
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียน
ของหลาน
อ๋อมีกล้วยกล้วยเจียมแจมกับทุเรียน ของยายอยู่ฝั่งไหน
ของหลานเนี่ย ฝั่งนู่น
ของยายฝั่งนู้นเนาะ ชมบรรยากาศบ้านยายโอ้จักสานยายบุญมีเนี่ยวันละแปดเข่งอะทำได้ยังไง อ๋อถ้ามีไม้บอกสบาย
ใช่
สบาย นี่ยายขับเองอะเนี่ย
คู่ขัดสามคู่
ยกคู่
ยกคู่
ขัดสาม
ขัดสาม
วิธีการโอ้
ยากยาก
ยากนะ
ต้องไปเอาตอกเองจับเองก่อน
โอเคโอ้กว่าจะได้ โอ้
ไปจะได้เนี่ย
โอ
ยาก้ยาก
ยากยากยากเห็นไหมนี่ยายบุญ มี กำลัง
สารเข่ง
สาร สารเค
มาเร็วไปเร็วไป
รั้วกินได้ รั้วกินได้ กลัวเหรอครับมา ชมสวนหน่อยชมสวนหน่อยโอ้นี่ของยาย โอ้รั้วกินได้ของยายเต็มเลย บรรยากาศบ้านสวน มันเริ่มจะมันเริ่มมันเริ่มจะร่วง